สวัสดีครับ FC นะฮะ
ข้าวก็เผื่อ
วันนี้ก็พาคุณยายมาซื้อกับข้าวนะครับ
เอาอะไร
เพื่อจะทำอาหารมื้อเย็นนะครับนะ
เผื่อไว้ด้วยนะ
อืม
เผื่อไว้วันอื่นกินด้วย
อืม
จะเอาอะไรก็เอาเดี๋ยวเราจ่ายเอง
อ๋อ ประมาณครึ่งล้านน่ะ ดูแล้วอะ
ขออย่าทายเด้อครับ
ไว้กิน
อืม
อย่างวันอื่นจะได้กินได้หลาย ๆ วันเอาไปเผื่อ
อ๋อ
ผงไข่อะไรปลาคงปลาเค็มอะไรจะเอาอะไร
นี่ เอ่อไข่ก็ยกทั้งหมดไปเลยเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ เอา เอาไปไข่อะ
เออเอาเป็นแผงไปเลย
อืม
เอาไปยกไปจะเอาอะไร
ยกยกไปเลย อา
จะเอาอะไรก็เอาเลยเต็มที่
เอาไข่แข็งหนึ่งครับ
มาแล้วเดี๋ยวปีหน้านู่นแหละถึงจะได้เจอได้มาหากัน
อืม ก็ แกก็กินยันปีหน้านู่นแหละไข่น่ะ ฮะ
หาเอาหาเอา
กินวันละฟอง
อื้อฮือ
เอาหาเอาซื้อไปกิน
เนื้อหมูด้วย อือ
มาถึงมาซื้อกับข้าว
อ๋อ
ไม่ครับ
ไหนขอบุหรี่สักซองจ้ะอยากบุหรี่จัง
เดี๋ยวจะหมูเนาะ
โอ้โฮ
แม่ค้าจ๋า
ทานอยู่ตลอดเนาะ
เออจังสี่แล้ว
อืม
เอาบุหรี่ให้ซองจ้าแม่ค้าจ๋าคนติดบุหรี่บุหรี่เนี่ย แบบเนี้ย
อืม
เดี๋ยวบุหรี่ยัง
ซองไม่ซอง
พาเพิ่นมาซื้อกับเขาวแล้วก่อนกลับบ้านครับ
เอสเอ็มเอส
ซื้อไปตุนด้วย
แต่กินดิบ
แดง
นะจะได้กินเป็นอาทิตย์นะ
บ่ได้มื้อนี้
อืม
ค่ะ
เป็นอาทิตย์ ขนมด้วยเนาะ
เดี๋ยวไม่ได้เจอกันแล้ว
อ้อ
ซื้อไปตุนไว้ด้วย
โอ้โฮตุนไว้เลย
จ้า ไม่เกี่ยวบ่แดง
อา
ไม่ใจขอนั่งหน่อยนะ
แดงเบิดค่ะ นั่งนั่ง
ขอนั่งหน่อยนะขาไม่ดี
อ๋อ อันนี้คืออะไรเนี่ย ไก่เหรอ?
ค่ะ
ฮะ
อืม
อ๋อ ไก่ปิ้งไม้เท่าไรครับเนี่ย?
นั่นแหละ
อ๋อ
ปิ้งละสิบบาท
อ๋อ
พี่แดงเอาอะไรเปล่า
โอ้ ผมจะเอาอะไร
พี่ธนาล่ะ
อา
น้ำขวดหนึ่ง
อ้าวซื้อเลยจะกินน้ำกินอะไร
น้ำขวดหนึ่ง
จะได้จ่ายทีเดียว
อ้อ จะได้จ่ายทีเดียวเนาะ
เออ พี่แดงเอาอะไร
อา จะเอาเป็น
เอากระทิงแดงครับป่ะวิโพกระทิงแดง
เออเป็นขวด
ขวดป่ะ
ไม่ได้
อ้าว เหรอ
เดี๋ยวรวมรวมจ่ายทีเดียวเลย
ไม่ได้คือ
ซื้อให้พอกินเป็นอาทิตย์เก็บไปตุนด้วยนะ ไม่ต้องเกรงใจซื้อไปให้พอ
อืม เหรอ อันนี้
มา
เราจะมาซื้อกับเขาวครับก่อนกลับบ้าน
ไปตุนไว้
อันนี้ไข่เค็มอะ กินไข่เค็มเปล่า? ไม่กิน
มันไข่เยี่ยวมาก
อ๋อ
อันนี้ไข่เค็ม
อันนี้ไข่อะไรน่ะ?
มีอะไรของแห้งปลา
ต้ม
อ๋อ ต้องต้มไว้แล้วก็มีเนาะ
กระป๋องปลากระป๋อง เนาะดูสิ
อ้าว แล้วไอ้แมงอันนี้กินเป็นไหมน่ะ?
เป็น
อ๋อ แมง แมงอะไรเนี่ย
นั่นแหละก็กินอะไรก็
จักจัน
ป่น
อ๋อตำป่นเนาะ
อยากกินอะไรก็เอาไป
อ้าว มันตายแล้วไม่เอาเป็น ๆ น่ะ
ดีเด้อสองสองขวดนะเอา
ฮะ
ได้ได้เนี่ยเดี๋ยว
สองขวด
เนี่ย
เอาพี่แดง
เก็บไว้กินไว้
มันแตก
ผมไม่กินอันนี้
เปลี่ยนลำต้น
เอาไปหยิบเอาเลยจะกินอะไรกิน
เออ กระป๋องหนึ่งอะ
ไปตุนไว้ด้วยนะ
อ๋อ ตุนไว้
จะได้ไม่อด
อ๋อ
เอาพี่เรียกเอาเลยจะเอาอะไรเรียกเอา
เหรอ นู่นน่ะ ทางนู้นน่ะ ไม่ใช่เหรอ
นี่เอาดิ
นู่นน่ะ
โอ้กระป๋องเอาดิเอาดิ
อะฮะ
เอาเลยเอาเลย
เอาเลยใช่ไหม นี่ อา โอ้ น้ำมะพร้าวนะครับเนาะ
พวกปลากระป๋องก็ไว้ได้นานพวกอะไรน่ะพวกเครื่อง
ของตัวเด้อพี่เด้อก็ต้องเกรงใจ
นี่ใจนะเออ
อาไม่ต้องเกรงใจเลย
มาทั้งที
อืม
ซื้อไปตุนเอาไว้
ตุนไว้แล้ว น้ำกะปิ น้ำปลา
เออ น้ำปลา น้ำเปลืออะไรมีหรือเปล่า
อ่าสวัสดีครับ ไปไหนมาเมีย
อ๋อ
ซอสเชิร์ตอะไรน้ำมงน้ำมันเด้อ
กันอยู่ตลาดครับผม
น้ำมัน
อ่า
เอามากองกองๆไว้เอาอะไรก็
อ๋อ
แต่ขอบุหรี่ก่อนเถอะแม่ค้าจ๋า
โอ้โฮ
น้ำมันบุหรี่สีแดงมันเบิด
อะไรสีแดงเอาเอา
มีแต่เขียว
เขียวไม่ดูดเมนทอนเอามันมีย่ออื่นไหม
แดงหมด บ่มี
ว่า
อ้อ
เบิดสีแดงบ่มีจัก
นี่นะครับ FC
ของอื่นก็มีเหรอสีขาวอะ
บ่มี
ไม่เอาเมนทอนอะไรอย่างอื่นไม่มีเหรอ
มีแต่เขียว มีแต่เขียว
น้ำมันน้ำปลากะปิอะไรก็ซื้อไปชูรสอะไรเอามากองไว้ เดี๋ยวเขามาคิดทีเดียว อะไรอะไรก็กองกองไว้หรืออะไรเอากระป๋องเอาไปเลยเป็นโหลเลยครึ่งโหลไป
อื้อฮือ นะ
จะได้กิน
โอ้โฮ
หัวนั่นแหละเดี๋ยวจ่ายให้น้ำปลาซอสน้ำมัน
อืม
เครื่องปรุง
อืมอืม
อืม
นั่นน้ำมันเอาไข่
อ่ะนับไส้ครับตัวนี้ก็ได้
อืม
ตอนนี้พามาพิจารณาเนาะมาซื้อข้าวครับไปกินเย็นนะครับ
อืม กินเย็นเนาะ ถ้ากินร้อนแกจะเป่านะ
ไม่ยังสวยเลย
ขาดอะไรในครัวเอาไป
เริ่มได้ของพอ
ปลาน้ำมัน น้อยเดี๋ยวก็หมดขวดไม่พอเหรอขวดใหญ่ไม่มีพอเหรอเดี๋ยวก็หมดเอาไปอีกก็
อืม
น้ำมันอ่ะเดี๋ยวมันก็หมดทอดนู่นทอดนี่เอาไปเถอะ
เหรอ? อื้อฮือ
นี่แหละเอา
อืมสิ
นี่ปุ้มปุ้ยนะ
อ๋อ ราดพริก
เออ ของแท้ต้องน้ำลายหยด 3 แหมะเนาะ
อืม
กินน้ำ
อืม
อันนี้บ่หยุดเหรอ
หยดสิ ต้อง 3 แหมะ ถ้า 2 แหมะนี่ปลอมเลย
อาบน้ำทุ่ม
มันมีประมาณ
อันนี้ก็คุณยายจันลา
คนในรถก็ไม่กินน้ำกินท่าเหรอคนในรถ
อันนี้พี่กิ๊กก็ซื้อกับข้าวให้นะครับปลากระป๋องแล้วก็น้ำตกน้ำปลาน้ำมันพืชเนาะ
อืม อื้อฮือ ครบอะครบ
ก็ขนมขนม
นี่นะครับ
พี่ไม่เอาไอ้
นะครับ
FC
นี่เหรอ ไอ้สปอนเซอร์
ไว้ให้
ฮะ
อะ
ให้
อันนี้ไข่ต้มเนาะ
สองขวด
จ้าไข่ต้ม
เดี๋ยวผมขอสัก
เนี่ยเดี๋ยวรวมรวมกองกองไว้เดี๋ยวคิดทีเดียว
2-3ใบนะ
คนในรถก็ไม่มากินน้ำเหรอ
หิวข้าวนะครับนะ
มากินน้ำกันแล้ว มากินน้ำน้ำน้ำขวดน้ำอะไรเนี่ยแล้วพอล่ะ เออ เนี่ยมากินมาเอาเอาน้ำอะไรก็เออเอาไปน่ะดาวไปกองไว้กินอะไร
มีถุงไหม ถุง ถุง ถุงก๊อบ
เอาให้
สามสิบสี่สิบห้า
ทั้งน้ำทั้ง
ถุงถุงใส่ก๊อบแก๊บหน่อย
สิบ สี่สิบเยอะยาว
ถุงก๊อบแก๊บ
มีสองอันด้วยเดี๋ยวจดบัญชีทีละพอ
อื้อฮือ
สองอันสองอันใครเอาอะไรก็บอกเขาแล้วกัน
อา
เดี๋ยวคิดทีเดียว
โอ้โฮ ใส่
คนซื้อกะเพราให้สี่สิบ
เอาใส่ไข่เฉย ๆ
ปลากระป๋องก็เอาไปสองป๋องพอเห
แต่คล้ายๆเอาตัวนี้ค่ะ
ฮะ
รอเอาเก็บไว้ไม่เสียเนาะ
นี่อยู่ทางเอา
โอ้
เอาครึ่งโหลเออเอาไปพอเดี๋ยวมันก็หมด
เอาเอาเป็นแพ็คนั่นละ
มันไม่เสียหายอะไร
นี่ ยี่ห้า ข้าวเหนียว
เครื่องปรุงเครื่องอะไรน่ะ
ห้าสามสิบห้า
ไปทำกินอ่ะ
สาม
เครื่องตะคงตะไคร้อะไร
ตะไคร้มีอยู่ที่สวน
เออมี
อ๋อ
เอาเป็น
มาม่งมาม่าเอาเปล่า
อันนี้บวก บวกอันนี้ด้วยนะไข่ 6 ใบนะ
เออมาม่งมาม่ากินเปล่า
ไข่ต้ม 6 ใบ แล้วก็อันนี้น้ำขวดเออ
สามสิบสี่สิบ
เออรวมไปด้วยไอ้นี่ด้วยเดี๋ยวจดไอ้นี่สองขวดใครเอาอะไรก็
บวกเข้าไป อา
สิบสี่
ตัวเองไปกินอะไรก็ไป
สิบสี่ มันสิบสี่
แล้วไปซอล่ะเอาน้ำอะไร
ปลาซอ
เอามาม่า
ไอ้หนุ่มกินอะไรไปเอา
อา
ไป ไปเอาแล้วก็มาบอกเขาลงบัญชี
อา
แอปใส่ตามาด้วยนะจะเอาเอาแบบใดคะนะ
อืม
จะเอาอะไรดูได้ประกงประกอบหรือเปล่าหนักไม่เอา
เอาอะไรอ่ะแม่
ไปเอาน้ำกินไปพี่
นี่นะครับ FC นะครับเนาะ
เออ
คลิปนี้ก็ขอลงไว้แค่นี้ก่อนนะครับ
กินยาคูแล้ว
กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องแดง ชาแนลด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ.